วัยวุฒิพร้อมหมดเลย โอกาสมาถึงเราไหม ก็ยังไม่มา ก็มาดูอีกใช่ไหมครับ เด็กของใครอีกถูกไหม คนของใครอีกถูกไหม แล้วถ้าเกิดเราเรียนไม่เป็นทำไงฮะ ไม่ได้ขึ้นอีกใช่ไหมครับ ไปหาที่อื่นคิดว่าจะได้ไหม ก็ยากอีก ถูกไหมครับ สรุปสุดท้าย ทั้งชีวิตก็เลยยังไม่ได้เป็น นะครับ ยี่สิบปี สามสิบปี บางคนกว่าจะได้เป็นตำแหน่งผู้จัดการสาขา แต่วันนี้ นะครับ โครงการ Promanager นะครับ ของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิต บอกกับพวกเราว่า วันนี้ ของปีหน้า มีคำว่าผู้จัดการสาขานำหน้านำหน้าชื่อเรา รู้สึกเป็นไงฮะ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เส้นทางที่ Promanager วางไว้ให้พวกเราอะครับ หนึ่งปี หนึ่งปีสำหรับการที่จะฝึกพวกเราอะครับ ให้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้จัดการสาขา วันนี้เราคิดว่าจะฝึกกันแบบเล่นๆหรือหนักๆฮะ หนักๆ หนักๆใช่ไหมครับ ยอมใช่ไหมครับ ยอมไหมครับ หนักๆ ยอมจริงนะ นะครับ รุ่นพี่เราเป็นพยานอยู่ข้างหลังนะครับ นะ หนึ่งปีสำหรับการฝึกหนักนะครับ เพราะว่าอะไร เราย่นระยะเวลาจาก ยี่สิบ ปีลงมาเหลือ หนึ่ง ปี นะครับ แต่อย่างน้อยส่วนหนึ่ง หลายคนเริ่มลังเลถูกไหมครับ ที่ หนึ่ง ปีจริงเหรอ แล้วถ้ามันฝึกเป็นแล้ว ผมยอมฝึกหนักนะ เรื่องหนักๆอ่ะผมชอบ มันคุ้มไหม ถูกไหมครับ หลายคนก็เริ่มมองว่าถ้าหนึ่งปียอมฝึกหนัก บางครั้งอาจจะต้องสูญเสียโอกาสจากที่อื่นไปด้วยถูกไหมครับ ก็ต้องมามองว่าหนึ่งปีเนี่ย คุ้มไหมสำหรับการที่เราฝึกถูกไหมครับ อันแรกเลยนะครับ ฐานะในสังคม อย่างที่บอก ตำแหน่งผู้จัดการสาขานำหน้าชื่อเราวันนี้ของปีหน้า เท่ไหมครับ นะฮะ คนรอบตัวเรารู้สึกไงครับ ถูกไหมครับ อ่า อย่างที่สองนะครับ รายได้ที่มากพอ ตอนที่มาเขียนใบสมัครเขียนค่าตัวเราเท่าไหร่ครับ ฮะ แปดพัน หมื่นหนึ่ง หมื่นห้า ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดวันนี้ฝึกตรงนี้จบหนึ่งปี รายได้เริ่มต้นอยู่ที่เลขหกหลัก เอาไหมครับ นะ นะครับ ที่อย่างนี้แหละเอา นะครับ ตอบสนองโจทย์ของชีวิตได้ วันนี้ ค่าตัวหมื่นหนึ่งกับค่าตัวแสนหนึ่งเลือกอันไหนครับ ไม่เคยงอกเลยนะครับ นะ นะครับ เมื่อวันนี้เรามีรายได้ที่มากพอ